กรึบๆเนอะ
กรึบๆอร่อยมาก
มันเป็นมันอืม
อันนี้มันมีมันกลิ่นหอม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ได้นี่มานี่มีหูแล้วก็จมูกวัวป่ะเดี๋ยวให้พ่อทำอาหารนะครับมาวัตถุดิบเด็ดครับวันนี้
อย่างมะ
นี่
อย่างนั้นนะ
ดูก่อน อะไรเอ่ย
หูงู โอ้
อะไรอีก
จมูกวะนี่
จมูกจมูกวัว
ไม่รู้ โห
อ่ะทำอะไรพ่อ
ไอ้ยอะไรกินฮะเอา
อ่า
เขาหนาบะวะ
นาบ
หนาบอะเนื้อวัวหนาบอะ
ที่คล้ายๆตุนอะ
คล้ายๆกันอะ
เออใส่มะเขือเทศแบบโอ้ยอร่อยอร่อยนะชอบ
อืมใช่ใช่ หนาบะเด้อนี่นะหนาบจมูกวัวนะ
ได้แล้วเนาะ
หนาบะหนาบ
เมนูนาบนะครับผม
หนาบ
มาดูกันนาบจะมีเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับไปมาดูนะครับ
อืม
ไปดูครับปึ๊บโอ้โหนี่ไงเริ่มจากล้างหน้ากากวัว จริงๆมันก็สะอาดแล้วนะครับแต่เราก็ล้างอีกหน่อย เพื่อความสะอาดยิ่งขึ้น กรึบๆเนื้อมีเนื้อนะแถวเนี้ยเนื้ออร่อยมากบอกเลย นะครับจมูกมันเนี่ยมีกระดูกอ่อนด้วย
เลยลูกหวานมันเนี่ย
อร่อยนี่อร่อยมาก เอาละครับก่อนที่จะเริ่มนะครับเดี๋ยวให้พ่อแนะนำเครื่องก่อนมีอะไรบ้างครับผม
เครื่องมันนะครับ
ครับ
หอมแขก มะเขือส้มหอมขาวหอมขาวหัวใหญ่นะครับนี่
ก็มีกระเทียมมีสองอย่าง
เนี่ย
อันนี้กระเทียมไทยอันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมจีน
จีนมันอาลูเกลือชะโรด น้ำมันผงขมิ้น
ผงขมิ้นมาแล้ว
นี่นี่นี่นะครับนี่
ไปลงมือครับผม โอ้วันนี้ชักมีดได้กินเนื้อครับ
โอ้โหโอ้ วันนี้เขาทะวันนี้
เนื้อวัวเนื้อวัว นี่หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้แค่หูนะครับคุณผู้ชมโอ้โหก็เยอะละเดี๋ยวชิ้นนี้เราเอาแต่พวก
อืม
จมูกนะพ่อเนาะ
จมูกมันเลยกะ
พวกหนังนี่ไม่เอานะครับ
อืมจมูก
ไม่ใช่เอาทิ้งนะเอาไปทำเอาไว้เอาไว้บ้านเอาไปทำเมนูอื่นมันได้อยู่แล้วครับ เพราะนี่มันก็เยอะแล้วครับ
นี่กะ
นี่ดูดิ
นี่หัวนี้ อ่ะเนี่ยอร่อยมากเลย
อืม ชิ้นใหญ่ๆนะพ่อเนาะ
อืมใหญ่นี่
ไหนเดี๋ยวพ่อดูหน่อย
นี่
เป็นเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยดูเนื้อมันหน่อย นี่
นี่
เนี่ยมันจะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยคุณผู้ชมอื
กรึบๆเนอะ
กรึบๆอร่อยมาก เฮ้ยกลิ่นออกมาเลยมันจะมีกลิ่น
อืมมีกลิ่นของมันนะ
มีกลิ่น อืมหอม โอ้อันนี้เอาไปจิ้มน้ำจิ้มก็ได้แล้วพ่อเนี่ย
ได้กันได้กัน ในกันหนังเนอะ
หนัง อันนี้ไว้ต้มไว้ยำก็ได้นะครับความอร่อย โอ้
มันเป็นมันอืม
อันนี้มันมีมันกลิ่นหอม อ่านี่ อืม
โอ้โอ้สุดยอด
นี่ต่อกันที่หอมแขกครับผม หอมแขกปีนี้นี่มันจะอวบอิ่ม เนื้อแน่นๆเลยเนาะมันยังไม่
อืมเนียนขนาดนั้น
นาน อันนี้เป็นกระเทียมจีน
อืมของจีน
ออกเปลือกนะครับ นี่หั่นหรือทุบเนี่ยพ่อ
ไม่มาหั่นเลยใส่เป็นกีบไว้นะ
อ๋อใส่เป็นกลีบเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เยอะๆเลยเนาะ
นี่ละ
มันฝรั่งนี่มันผมชอบนะ
มันก็มีมีกลิ่นของมันกันนะ
ครับเรามาดูความคมของมีดเรานะครับผมหั่นมันฝรั่งครับ <laughs> โอ้โห อืม พักไว้ก่อนครับผม ครบแล้วนะพ่อเนาะ
ครบละ
เครื่องครบแล้วครับเอ้ยกระเทียมกระเทียม
นี่นี่ข้างนี้เทียม
กระเทียมนะครับ อันนี้จะเอาไปนำไปเจียวน้ำมันนะครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อย
เตรียมเครื่องเรียบร้อยไปกระทะลงเตาแล้วครับ
ไป
นี่
อืม
ตามด้วยน้ำมันนะครับ หอมแล้วครับผม
วัตถุดิบเราเลยครับ อันนี้เมนูเลยนะพ่อ
อันนี้ เมนูนี่นาบหน้ากากหมู
นาบเนาะ
เออนาบ
เมนูนาบอันนี้เราใช้ส่วนหน้ากากวัวนะครับ
ตามในเครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ
โอ้โห
ชูรสนะครับนี่
ปรุงรสครับผมปรุงรสครับ
เกลือนะครับ
เกลือครับผม
ขมิ้นนะครับ
ผงขมิ้น
ประมาณนี้ใส่น้ำลงไปนะครับเนี่ย
โอเค
ตุ๋นไว้ตุ๋นจนเปื่อยเลยโอ้เอาจับไว้
อันนี้ อ่ะปิดได้แค่นี้แค่นี้ครับ
อืม
อันนี้ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับ นี
โอ้ย่ โอ้
แต่ยังไม่ได้เนาะ
ไม่ไรไม่ไร
ดูแล้วยังไม่เปื่อยนะครับ น่ากินมากครับคุณผู้ชม
คิดผาแบบรอบนะครับนี่
ปิดแล้วเนาะ ครับ
เสียงมาพวกนี่
พ่อทำอะไรนะลืมอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ ลืมไปหน่อย ลืมมะขาม
<laughs> ลืมมะขาม
ต้องใส่มะขามนิดหน่อย
อ๋อใส่มะขามหน่อย
มะขามมันเนี่ยเปรี้ยว
ลืมนะครับเกือบลืม
มันเปรี้ยวหวานนะเนี่ยนะอืมอืมไปยังใส่ตัวนี้ก็ได้อยู่
ครับ
ใส่มะขามลงไป
มะขามสุกนะครับ
ขามสุก
มะขามเพิ่มความเปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวหวานนะมะขามไหมนะ ปิดฝาไปทำนะครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่มันฝรั่ง
อืมใส่มะขาม
อันนี้ก็ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงนะครับ ต่อไปใส่มันฝรั่งครับผม
ใส่ลงไปครับ
ปึ๊บอืม อืม ต้องใส่น้ำอีกไหมพ่อเนี่ย
ใส่น้ำมันหน่อย
เนาะ กลัวมันฝรั่งไม่ทันสุกนะครับ
ปิดฝาไปรอบนะครับ
นี่ครับอุ้ย
โอ้ทุกเลี้ยวทุกเลี้ยว
นี่แหละ มันจะน้ำจะแบบหนืดๆนี่แหละครับ อืม
เอาละครับทุกแล้วครับคุณผู้ชม
แล้วเนาะ
ไหนละ
ครับไป ท้ายด้วยต้นหอมผักชีครับ คนให้เข้ากันครับผม โอ้ยหอมมากครับ อร่อยแน่นอนครับผม
กลิ่นขึ้นมาหอมขนาดเลย
หอมหอม นี่ นี่ครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชิมกันครับเดี๋ยวพ่อจะทำการชิมแล้วครับผม
นี่
ชิมหน่อยดี
นี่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 
น้ำจะข้นๆอย่างนี้แหละคุณผู้ชม
น้ำเข้มข้นเลย
ครับ
นี่นี่ครับ ลองจิ้มนะครับ
ลองร้อนนะพ่อ อืม อันนั้นเป็นหูใช่ไหมครับกรึบๆเลย
อืมหืมหืม อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กาอี้กาเหมาะขนาดรสชาติเข้มข้นขนาดมันกรึบกรึบเลยเนอะรสชาติเลยนะเปรี้ยวหวานหน่อยไม่ใช่มะขามอ่ะ
อ่ามะขามมะขาม
อืมเหมาะเหมาะเหมาะอืม
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมากเลยครับนี่
ผมหิวแล้วเนี่ยตอนนี้
โอ้หวานแล้ว อื
อืม
ม กลับมานะพี่
อืม
อืม
ไม่ไหวแล้วครับกินเนี่ยกินกับพ่อแล้วครับกินข้าวเหนียว
เอาเลยเอาเลยมา
อืม วันนี้กินกับข้าวเหนียวครับผม มาคุณผู้ชมกินข้าวกันครับ กินข้าวกันครับเป็นไงพ่อ
อ่าจิ้ม บอกว่าก็จะสุดยอดละ
ชิม นี่ข้นๆอย่างผมชอบมาก
คือ กรึบกรึบดีเนอะ
ชิมน้ำก่อน อืม อืม หน้าตามันจะคล้ายๆแกงฮังเลนะแต่รสชาติไม่เหมือนกันนะคนละแบบเลย
อืม ไม่เหมือน
อันนี้จะออก มันจะออกเปรี้ยวหวานหน่อยอะ
อืม
เปรี้ยวนิดเดียวครับอืม อืม อร่อย อืม
อืม
ผมว่าเอาเนื้อ พวก ปากน้ำเนื้อแก้มมันมาทำก็ได้นะเนี่ยเป็นเนื้อมันอ่ะมันจะมีกลิ่นเนื้ออันนี้มันเป็น
ได้กันได้กัน ได้กัน
กลิ่นหนังเนาะ
อืมหนัง
กลิ่นหนังมันคนละกลิ่นกัน อืม เดี๋ยวต่อไปเอาเนื้อมาทำไหมเพราะ
อืมได้
เพราะชิ้นใหญ่ร้อน อืมอืมมึงเขียว อืม
อืมจะเหนียวเนอะ
เหนียว มีให้เคี้ยวครับ
นี่เหนียวกลับเหรอ
อืม อืมเข้มข้นอร่อยมาก อืม
อืม ไหนมันดู
ในปากมัน จมูก อืม เนี่ยเข้มข้นมากอันเนี้ย
น้ำมันสุดยอดเหรอ
อืม อืม ร้อน
อร่อยมาก มาเผ็ดจังครับ
อืมผมไม่เห็นเผ็ดเลยพ่อ
บอกกลับไหมเนาะ นี่ครับไอ้หูมันอ่ะ
อืม อืม นก
มีละกล้วยมีละกล้วยมัวละ อืม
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 หัวจุก
อืมยกหัวตัว
ผักนี่ก็ได้นะ
ปากนี่มันกรึบๆอยู่นะ ปากมันกรึบๆอยู่
ข้นๆมันอร่อย <laughs> อร่อยมากอ่ะ อ่ะชิ้นเลยดีกว่า
อืม
อืม
อร่อย ร้อนหัวร้อนเผ็ดกับเผ็ด เนี่ย นี่ กลางมันนี่ นี่
อืม
สุดยอด
อะไร จมูกอะไรมาตุนมัน
อืม อ่า อืม
จมูกมัน
อันนี้นาบนาบ นาบดุนวัว
เดี๋ยวเอาสามชั้นมาทำ สามชั้นก็อร่อย
อืม อะไรล่ะ
อืม
อืม
อันเนี้ยมันจะตุ๋นแบบเปื่อยๆไม่ได้เดี๋ยวมันจะ
อืม มากรึบ
เพราะมันเป็นหนังครับ อืมทำหมดแล้วพ่อ อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มละ
อิ่มเหมือนกัน
หนังแน่นดิ
อืม
อิ่มแล้วครับ ปิดท้ายนะครับนี่
เอาผมปิดท้ายกับพ่อสักชิ้นหนึ่ง
เนี่ยนี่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 ปิดท้าย
ชิ้นไหนดี
นะครับปิดท้ายนะครับผม
ปิดท้ายครับผมมา อืม
อืม
น้ำยังไง อืมกับข้าวเข้ามากเข้มข้น
ข้าวข้าวเหนียว
อร่อยผมชอบ น้ำมันเข้มข้นอร่อยมากเลยอ่ะ กินกับข้าวนี่เรากินเร็วไปป่ะเนี่ย
อร่อย
<laughs> แน่นเลยตอนนี้แน่นเลยกินข้าวเหนียวด้วย
เนี่ยนะมันมีหนังกับบางนะ
เออหนังหนังมันหนังมันแน่น ก็วันนี้สะใจนะพ่อเนาะ
สะใจครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับนาบหน้ากากโวกฉุดขั้วไผ่นะครับ